สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ <coughs> วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่สถานี รถไฟอุตรดิตถ์ กลางเมืองเลยครับวันนี้วันพุธ ที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็จะมีแม่ค้ามาขายของหน้าสถานี รถไฟนะครับ <coughs> สถานี รถไฟอยู่ตรงข้ามวัดถนนนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ที่เป็นคนอุตรดิตถ์นะครับที่ไปอยู่ต่างเมืองต่างแดนนะครับ คงจะต้องเคยมาใช้บริการสถานี รถไฟนะครับ และใครก็ตามที่เป็นนักศึกษานักเรียนมาก่อนนะครับ <coughs> ถ้าอยู่ทางไป นู่นนะครับพิชัยท่าสักตอนเนี้ยเนาะจะต้องเคยใช้บริการ รถไฟของ สถานีรถไฟอุตรดิตถ์แน่นอนนะครับเพราะว่า น้องๆส่วนมากนะครับ ที่มาขึ้นรถไฟเนี่ยก็ มาจากสถานศึกษานะครับจากอาชีวะ อนอตนะครับเทคนิคนะครับทั้งนั้นเลยก็คือบ้านอยู่แถวทาง ลงใต้ไปเนาะจาก อุตรดิตถ์อ่ะก็เป็นพิษณุโลกสถานี รถไฟ ตอนมีเปล่าเว้ยมีท่าสักมีตอนนะครับ ก็มีหลายที่นะครับ มีสถานีจากสถานีนี้ไปก็เป็นสถานีอะไรนะครับ
วังกะพี
วังกะพีก่อนแล้วก็ ตอนแล้วก็ท่าสัก โอเค3ที่นะครับน้องๆก็จะ <coughs> เนี่ยส่วนมากน้องๆก็จะนั่งรถไฟมาเรียนนะท่านผู้ชมซึ่งก็ ต้องตื่นให้ทันเวลานะตอนเช้ารถไฟจะมาประมาณ น่าจะก่อน2 โมงเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะประมาณนี้แหละประมาณ4 โมงเย็นนะครับ อันนี้ไปลงที่ไหนนะครับ ขึ้นเนี่ยไปลงที่ไหนครับ อันนี้ลงกะพี
ที่ถ่ายเหรอคะ
ครับ อันนี้ลงกะพีเนาะแล้วน้องอ่ะ
หนูมาเป็นเพื่อนมาส่งเพื่อนค่ะ
เอาอ๋อนี่เข้ามาเป็นส่งคนนี้คนเดียวโอ้รักกันดีวะเนาะ ส่งเพื่อนนะผู้ชม <coughs> อันนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ โออุตรดิตถ์ โอแล้วก็อุตรดิตถ์ นี่อาชีวะ ลงสถานีไหนครับ
ตอนค่ะ
โอ้โหตอนมีนางงามด้วยเหรอโอ้โห ก็ น้องๆก็จะมาขึ้นรถไฟที่นี่นะครับ โอ้โหเยอะมากอะ ท่านผู้ชมเยอะมากนะครับ คือรถไฟน่าจะประมาณ รอบ4 โมงมั้งผมน่าจะมา ไวไปนิดนึงนะรถไฟ เดี๋ยวคงจะออกอะเดี๋ยวเราลองถ่ายไปแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า คนเริ่มมาเยอะแล้วนะน้องๆนักศึกษา ที่ขึ้นรถไฟเที่ยวล่องเนี่ย มากี่โมง รถไฟมากี่โมงครับ
33
ฮะ
33
โอ้อีกนานนี่เนาะ อีกนานท่านผู้ชมก็เดี๋ยวอาจจะรอถ่ายนะ เดี๋ยวรอดูนะครับรถไฟมา 4:33 น.ครับ น้องๆเริ่มมารอกันเต็มแล้วล่ะ ก็เป็นอะไรที่สนุกนะการขึ้นรถไฟเนาะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยขึ้นรถไฟใช่ไหม เพราะว่าบางทีจังหวัดบางจังหวัดจะไม่มีรถไฟผ่านนะครับ หลายๆจังหวัดเลยครับยกอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเช่น จังหวัด ถ้าไปทางเหนือนี่มันอะไรเว้ยพะเยาไม่มีเนาะรถไฟ ไม่มีรถไฟเนาะพะเยาใช่ไหม จะมีก็แพร่น่านอุตรดิตถ์เด่นชัยเนาะ ลำปางนะครับ เชียงใหม่เนาะพะเยาไม่มีเนาะ สถานีรถไฟเชียงรายมีไหม มีสิเนาะเชียงรายต้องมีนะ ผมไม่แน่ใจเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว จะถ่ายท่านผู้ชมดูตอนที่รถไฟ มาถึงนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะครับตรงนู้นก็จะเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าที่ซ่อมหรือที่ ทำความสะอาดหัวรถจักรนะแล้วก็ตู้โบกี้ทั้งหลายนะครับ <coughs> ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ลงสถานีอะไรครับ น้องลงสถานีอะไรครับ อันนี้ไงท่าสักปลายทางสุดแล้วเนาะท่าสัก เลยไปก็เป็นพิษณุโลกแล้วเนาะ ใช่ไหม
พี่ชัย
พี่ชัยเหรอ
พี่ชัยใช่ถ้าสิ้นสุดก็พี่ชัย
ก็คือสิ้นสุดคือพี่ชัยอ๋อสิ้นสุดคือพี่ชัยอันนี้ท่าสักท่านผู้ชม ท่าสักมีนางงามด้วย ท่าสัก น้องลงสถานีไหน
ใช่ครับ
นี่พี่ชัย พี่ชัยตอนเช้าขึ้นที่ไหนที่ขึ้นตรงนั้นนะพี่ชัยกี่โมงอะ
ประมาณ6:54ครับ
6:54เหรอแล้วมาถึงนี่ประมาณ
ถึงนี่ประมาณ7:30 กว่า
โอ้ก็พอดีอ่ะเนาะน้องๆขึ้นรถไฟจาก พี่ชัยเนาะประมาณ 6:30เนาะแล้วก็มาถึงนี่ประมาณโมงกว่าๆเนาะ ก็ไป ถึงโรงเรียนพอดีแหละครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของน้องๆที่อยู่แถวท่าสัก พี่ชัยไกลสุดคือพี่ชัยนะผู้ชมไกลสุดคือพี่ชัยติดตามนะโออุตรดิตถ์ช่องโออุตรดิตถ์นะ ก็ไกลสุดคือพี่ชัยครับ ผมคิดว่าท่าสักตอนแรกอ่ะ คือพี่ชัยนะครับ ก็แซวน้องๆเล่นไป เดี๋ยวรถไฟคงจะมาตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ เข้ามาประมาณ 4:33ครับเดี๋ยวคงจะถึงอะ รอแป๊บนึงนะผมก็จะถ่ายไปเรื่อยนะ น้องๆมานั่งตากแดดรอเนี่ยเฮ้ย อนุบาลนี่ อยู่อนุบาลเหรอ ปออะไร
ม.1
ม.1 อนุบาลแห่งที่2เลย
ครับ
นั่งรถไปลงที่ไหน
ไปลงที่แห่งสองครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งวินครับ
ไม่ใช่ตัวเองนั่งรถไฟไปลงที่ไหนนั้น
ลงที่นี่ครับ
ไม่ใช่กลับบ้านนะ
ท่าสักครับ
ท่าสักอ๋ออยู่ท่าสัก กี่โมงรถออกกี่โมงท่าสักตั้งแต่ท่าสักมาในเมืองอะ
ออก 7:11ครับ
7:11
มาถึง 7:35ครับ
อ๋อ โมง 35แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปอนุบาลแห่งที่2อีก
ครับ
เป็นเด็กกรุงเทพเลยนะหลายต่อเนี่ย แล้วไม่ร้อนเหรอนั่งตากแดด ไม่ร้อนนะ นั่งตากแดดแล้วท่านผู้ชมดูเนี่ย แดดเปรี้ยงเลยนั่งตากแดดอะ <coughs> น้องลงที่ไหนอะ
ลงตอนครับ
อำเภอตอนเหรอ
ใช่
ขึ้นกี่โมง
4:30ครับ
ไม่ใช่ออกจากตอนมานี่
ตอนประมาณ7:20ครับ
7:20มาถึงนี่ประมาณ
ถึงประมาณสี่เอ้ย35ถึง37ครับประมาณ
โมง37โอ้ทันพอดีเรียนที่ไหนอะ
อาชีวะเนี่ย
โอ้ใกล้ๆเนี่ยเดินเนี่ยเฮ้ยวันหลังไม่ต้องลงดิเนาะพอไปถึงหน้าชีวะกระโดดลงก็ได้
อ้าวไม่ได้ครับ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ คิดว่าถึงอาชีวะแล้วโดดลงได้เลย <laughs> ไม่ได้เนาะ โอ้เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนผมดูนาฬิกาก่อนนะว่ากี่โมงนะครับ นาฬิกาไม่มีอ่ะ กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้วครับ
4:29แล้ว
4:29อ๋อลงที่ไหนอ่ะ
ลงพิชัยค่ะ
ลงพิชัยเหรอ นี่ก็ลงพิชัยนะครับ ปลายทางกันเนาะพิชัยอ่ะเนาะ ท่าสักยังไม่ใช่เนาะลงพิชัย น้องๆเขินกล้องมาท่านผู้ชม เดี๋ยวมีเทคนิคอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวไปถามเทคนิคดีกว่า นี่น้องเทคนิคอยู่นี่เว้ย นี่มีผมสังเกตดูนะมีเทคนิคอยู่คนเดียวเทคนิค3คนเหรอ3คนเลยใช่ไหมลงที่ไหน ฮะ อ๋อนี่มาส่งเพื่อนเพื่อ มาดูสาว <laughs> โดนใจ <laughs> เดี๋ยวลงท่าสักหรือลงอะไรนะเพื่อนอะ
ได้อ้อย
ไร่อ้อยเหรอไร่อ้อยนี่ถึงท่าสักยัง เลยท่าสักไปมีสายไร่อ้อยด้วยเหรอ แล้วก็ไปทางพิชัยเนาะ ใช่ไหมอ๋อแล้วเราเรียนเทคนิคเหรอก็ต้องต่อมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่อ่ะมอเตอร์ไซค์10 บาทเองเหรอโหไม่แพงนะผู้ชมก็คือมันลงนี่ประมาณโมงครึ่งอะเนาะ ก็ต่อมอเตอร์ไซค์ไปมหาลัยเทคนิคฝั่งทางนู้นอะ เอามาแล้วเว้ยท่านผู้ชมใช่ไหมเสียงรถไฟใช่ป่ะเอาแล้วเว้ยท่านผู้ชมรถไฟมาแล้วครับ น้องๆก็ ออมาแล้วนะขึ้นรถไฟครับท่านผู้ชม รถไฟ นี่ครับขึ้นรถไฟนะครับเดี๋ยวรถไฟมาแล้ว น้องเริ่มแห่กันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผู้ชม <coughs> ทำไม ผมไม่ยืนฝั่งนู้นฝั่งนี้รอกันเลยเนาะ ก็รถไฟมาทางทิศเหนือนะครับ <coughs> จะลงใต้ แต่ทางนี้รถไฟมาทางนี้ <coughs> รถไฟมาทางนี้ครับ โอ้โห คือเมื่อก่อนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะแสดงว่าน้องๆที่อยู่ตั้งแต่อำเภอ วังกะพีไปเนาะเอ๊ะมีเปล่าวะวังกะพีวังกะพีน่าจะมีนะวังกะพีใช่ไหม ตอน แล้วก็ไร่อ้อย ท่าสักแล้วก็พิชัยนะครับ5สถานีรถไฟนะครับ ว่าแต่ว่ามีวังกะพีมีด้วยเหรอวะ เดี๋ยวลองดูนะว่า น้องมีสถานีวังกะพีไหม ไม่มีเหรอ สถานีรถไฟอ่ะ มีสถานีรถไฟวังกะพีด้วยใช่ไหมอ๋อก็ไปถึงวังกะพีก่อน แล้วก็ค่อยไล่ไปนะครับ ค่อยไล่ไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิด <coughs> เราคิดจะไป ทางใต้เนาะก็นั่งรถไฟไปอะ ลืมถามน้องๆเลยว่าค่าตั๋วเท่าไหร่วะหรือว่านั่งฟรีวะ น้องครับ น้องต้องตีตั๋วไหมหรือว่านั่งฟรี
ตัว
ตีตั๋วเหรอเท่าไหร่อะ3 บาทเหรอโหโคตรถูกเลยที่ไหนอะลงที่ไหนอะ อำเภอตอน3 บาทนะผู้ชม อำเภอตอน3 บาท อำเภอตอนแค่3 บาทเนาะ ถามหนุ่มๆบ้างลงที่ไหนกันครับ
ท่าสักครับ
ลงท่าสักท่าสักตีตั๋วเท่าไหร่
5 บาท
5 บาท ท่าสักหมดทุกคนเลยป่ะเนี่ย
ไม่ครับลงพิชา
พี่ชายเท่าไหร่
10 บาท
พี่ชัยปลายทางไกลสุดเนาะ10 บาท5 บาทแล้วเรา
พี่ชาย
พี่ชัย10 บาทเหมือนกันเราอะ
ไม่ใช่ครับ
10 บาทเหมือนกัน พี่ชัยเนาะ10 บาทครับไกลสุดเนาะ พี่ชัยนี่ใครสวยที่สุดอะ ไม่รู้
น่าสวยทุกคน
<laughs> สวยทุกคนแล้วพี่ชัยใครหล่อที่สุดอะ
น่าจะเป็นผม
ไม่รู้น่าจะเป็นผมไง น่าจะเป็นผมนะผู้ชม ก็เดี๋ยวรอรถไฟมาเนาะ แซวน้องๆเล่นไป <coughs> รถไฟมา 4:33นะครับน่าจะเป๊ะเลยล่ะ นี่ก็นั่งรอเต็มแล้วโอ้โห แน่นๆ ก็ โอ้หลายสถาบันรวมแล้ว ผมมองไปผมเห็นอาชีวะเยอะสุดนะครับ เนี่ยอาชีวะเยอะสุดนะครับแล้วก็ ลองมาจะเป็น อนอเนาะ เทคนิคเห็นมีนั่งอยู่ประมาณ4 คนแต่ไปคนเดียวอีก3 คนมาส่งเพื่อนเทคนิคมาแล้วรถไฟมาแล้วครับ
ผมผิดเลยครับ
ฮะ โออุตรดิตถ์โออุตรดิตถ์ ไฟมาแล้วท่านผู้ชม ถ้าเป็นรถสปรินเตอร์ครับ รถสปรินเตอร์
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอุตรดิตถ์ที่นี่สถานีอุตรดิตถ์ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 410 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีศรีละอาดปลายทางสถานีพิษณุโลก
ก็ น้องก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านนะครับ
ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอุตรดิตถ์แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกะพีตอนท่าสากเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
คนขับก็หล่อไม่ธรรมดานะผู้ชมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30ครับ
โอ้โหเพิ่งจะ30เองคนขับ30นะผู้ชมเอาคนอุตรดิตถ์ป่ะ คนอุตรดิตถ์ด้วยอำเภออะไร อำเภอ
ฝั่งท่าครับ
ปากท่า หล่อนะท่านผู้ชมดูขนาดปิดแมสทะลุหล่อทะลุแมส
มันบอกว่าไง
เอา
แต่มันบอกว่า
เต็มรถไฟแล้ว นะฮะก็น้องๆก็ขึ้นรถไฟกลับบ้าน ท่าสักใช่ไหม
ฟิล์มลงตอนค่ะ
เอาตอนเหรอตอน
อันนี้ท่าสาขาเดี๋ยวลงพี่ชัยค่ะ
ท่าสักอันนี้ชัย ไปแล้วครับน้องไปแล้วไปครับ แป๊บเดียวท่านผู้ชม ใช้ระยะเวลาไม่ถึง5 นาทีเลย ฮะท่านผู้ชมจอดไม่ถึง5 นาทีเลยนะน้องๆขึ้นรถไฟปึ๊ด จบ อ้าวยังไงไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอ น้องๆสองคนยังไง รถไปแล้วนะ ห้องจำหน่ายตั๋วโอ้โหราคาก็สุดจะพิเศษนะครับท่านผู้ชม3 บาท5 บาท10 บาทโอ้โห3 บาทนี่คือ ตอนพิชัยเนาะเอ้ยไม่ใช่ วังกะพี นะครับวังกะพีกับตอนนี้จะ3 บาทเนาะแล้วก็5 บาทนี่จะเป็นท่าสักครับ ส่วนพิชัยแพงสุดครับ10 บาทโอ้โห ก็คือ เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นการเดินทางครับที่ถูกที่สุดแล้วนะ ในฐานะในการเดินทางครับก็คือรถไฟนี่แหละครับก็อยู่คู่ประชาชนกันมานานแสนนานเนาะโอ้โห เกลี้ยงเลยไปแล้วก็คือเกลี้ยงเลยนะครับ เนี่ยครับวิถีชีวิตของน้องๆ ที่ต้องมาเรียนที่นี่เนาะผมก็ตื่นสายวะไม่ทันหรอกจะมาถ่ายตอนเช้านะครับ คิดว่าสองคนนี้ตกรถอีก นี่ครับก็จะมีป้าย <coughs> บอกว่า รถไฟออกกี่โมงนะฮะมากี่โมงนะครับอันนี้รถขบวนเที่ยวขึ้นถ้าจะไปเชียงใหม่ก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ กรุงเทพอภิวัตรไปถึงเชียงใหม่สมัยก่อนจะมีหัวลำโพงใช่ไหมคราวนี้เอาหัวลำโพงออกไปแล้วนะครับกลายเป็นกรุงเทพอภิวัตร ถึงเชียงใหม่เนี่ย ถ้ามาต้นทางออกจากนู่น 4 ทุ่มครึ่ง ถึงเชียงใหม่เที่ยงโอ้โห ข้ามวันข้ามคืนกันเลยนะครับ อุตรดิตถ์เชียงใหม่อัตราพิเศษท่านผู้ชมนี่ครับ150 บาทครับ เป็นรถSpecial Express ด่วนพิเศษด้วยฮะเอ้ยทำไมถูกยังฮะ150 บาทจริงเหรอ อุตรดิตถ์เชียงใหม่อ่ะ150เองอ่ะ ว่าถูกมากเลยนะเนี่ย โอ้เยี่ยมเลยนะท่านผู้ชมใครที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะ ก็ถูกมากอ่ะ ถูกจริงๆนะครับ ที่โลกมาศิลาอาดนี่เท่าไหร่อ่ะ อ้าวราคาไม่ได้บอก ราคานะครับแต่บอกเวลาเฉย
ช่วงเชียงคืนก็ยัง
อันนี้ขบวนเที่ยวล่อง
เที่ยวล่องครับ
เที่ยวล่องนี่จากเด่นชัยไปกรุงเทพ เด่นชัยไปกรุงเทพครับไม่ใช่เชียงใหม่กรุงเทพเหรอเอามีนี่ไงเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่นี่กรุงเทพ
ไอ้นี่เชียงใหม่นี่ครับ
เชียงใหม่กรุงเทพที่วัด
มีสองขบวนมาถึงเราสาม
ตั้งแต่ มาอุตรดิตถ์
สาม
3 ทุ่มอ๋อไปถึง ตี 50โอ้ นี่ผมเคยใช้บริการอยู่ผมเคยไป นั่งตู้นอนไปท่านผู้ชม
นี่น่าจะเป็นไอ้
สบายๆ
Sprinter เนาะ
Sprinter Sprinter นี่พิเศษสุดละ Special Express ถึงนู่น6 โมง แต่ว่าออกจากนี่ดึกหน่อย4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะประมาณนั้น ราคานี่ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
เออ มันก็แพงกว่าทำไอ้ แพงกว่าด่วนแพงกว่าเร็ว
ตอนแรกผมคิดว่าน้องสองคนนี้ตกรถไม่ใช่ครับเขามาตีตั๋วไปที่อื่น <coughs> ก็คือ เราสามารถจะขึ้นจะล่องได้สบายเลยท่านผู้ชม ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับสำหรับการเดินทางโดยใช้พาหนะรถไฟเนี่ยนะ ก็รถไฟขาดทุนทุกปีนะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรผมก็ไม่รู้บริหารภายในกันนะเนาะแต่บริษัทรถไฟมักจะประกาศว่าขาดทุนเกือบทุกปีเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุ น่าจะเป็นเพราะค่าบริการถูกหรือเปล่าแต่มันก็เพื่อประชาชนเนาะโอ้โห ก็คงจะแบกรับตรงนี้ไปในส่วนของรถไฟประเทศไทยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เป็นการถ่ายคลิปวิดีโอ ให้เห็นวิถีชีวิตของชาวอุตรดิตถ์นะน้องๆที่มาเรียนหนังสือที่นี่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมฮะแล้วพบกันใหม่ครับบายครับท่านผู้ชม